รับลมหนาวที่ อำเภอกุดชุม จังหวัดยโสธรครับ อากาศหนาวมาแล้วนะครับ ชมบรรยากาศนะครับ ทุ่งนา ทุ่งนาแดนนี้ก็มีความหมายนะครับ บรรยากาศนะครับ ทุ่งนา บึงบัวนะครับ บึงบัวบรรยากาศ สวยงามมากครับผม กลางคืนก็ หนาวสัก 18-19 องศานะครับ เห็นชาวบ้านแถวนี้ เขาบอกมานะครับ ปู่ย่าตายายท่านก็บอกมาครับ